เก็บเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาทำกุญแจรถ บี เอ็ม นะครับ อี เก้าสิบ นะครับดอกกุญแจหายหมดนะครับกุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับยังกดรีโมทนะครับยังสตาร์ทรถไม่ได้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนนะครับกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับลงทะเบียนระบบ อี โม นะครับผ่านตัว โอ บี ดี รถนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ครับหลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับลงทะเบียนระบบ immobilizer นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบไปดูนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นมีช่องสล็อตนะครับ เสียบกุญแจนะครับ เสียงล็อกคอทำงานนะครับเหยียบเบรกครับกดปุ่มสตาร์ท สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับโปรแกรมผ่านระบบ โอ บี ดี นี่ไม่มีผลกระทบใดๆนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ บี เอ็ม นะครับ อี เก้าสิบ นะครับทำกุญแจหายหมดมีบริการทำถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ดอกหายดอกเพิ่มนะครับเรียกใช้ได้นะครับทดสอบรีโมทนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ล็อก เปิดนะครับใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ